โอ้ รีวิวกินขนมไพ่กัน จะกินได้จริงไหม มาลองดูเลย อืม อันเนี้ยทำจากแป้งข้าวเจ้านะ แล้วกินได้จริงด้วย อืม รสชาติมัน เหมือนกับผมกินกระดาษอยู่ยังไงอย่างนั้น เนื้อสัมผัสเหมือนกระดาษเลย แต่พอกินเข้าไปแล้วมัน ละลายในปาก อืมอืม อืม ดูสิ ให้ดูนะ เหมือนกระดาษมาก ถ้าจิ้มกับช็อกโกแลตแล้วก็อร่อยแน่ อืม อื้อหือ หาซื้อกันได้แล้วนะ อื้อหือ อร่อยมาก อืม very good.